สวัสดีเช้าวันใหม่ครับผม วันนี้อยู่กับ Jam Forty-two นะครับ ก็ออกไปวิ่งงานครับ รับชมช่องนี้มีแต่ขับรถนะครับ ขับรถขนของ ก็จะไปขนของกันที่อนุสาวรีย์นะครับ ปลายทางก็พระรามสองนะครับ ของเจ้านี้ก็จะเยอะหน่อย ตู้เย็น ตู้อะไรพวกนี้ ที่นอน ชั้นนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าอยู่ชั้นไหน เห็นเขาบอกเป็นแฟลตนะครับ ไม่รู้มีลิฟต์หรือเปล่า ก็ออกกันตั้งตั้งแต่เช้านะครับ นัดเขาไว้ เก้าโมง จะได้เร็วนะครับ เพราะว่าระยะทางมันไกลหน่อย ก็ออกกันเร็ว เผื่อไว้สองชั่วโมงนะครับ เผื่อรถติด เผื่ออะไร ไปหาจอดรอใกล้ๆนะครับ ก็ไม่เสียเวลาอะไรมาก ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ
ก็ขับมาจนจะถึงแล้วนะครับ ก็หาซอยเข้าก่อนนะครับ ลูกค้าน่าจะรออยู่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีที่จอดหรือเปล่า ก็ยังไม่ได้ประสานงานกับลูกค้านะครับ รอไปถึงหน้า หน้าหอก่อนนะครับ นี่ครับเข้าซอยหน้านี้ นี่ผมก็ขึ้นไปยกลงมานะครับ จากชั้นห้านะครับ ก็มีลิฟต์ ก็ไม่ได้ หนักอะไรนะครับ เครื่องซักผ้านะครับ ตู้เย็น แล้วก็ ตู้ ตู้ใส่หนังสืออะไรพวกนี้สองอันนะครับ สองตู้ แล้วก็ ที่นอนนะครับ ที่นอนก็หนักหน่อย มีที่นอนกับตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับ ที่หนัก ส่วนตู้นั้นก็เป็นเหล็กบางๆนะครับ ดูเหมือนทนทานแต่ว่าเบา น้ำหนักเบา ได้รับมาตรฐานนะครับ ไปทางพระรามสองนะครับ ก็ ทำไมนะครับ เลือกที่จะมาทำอาชีพนี้นะครับ ก็สืบเนื่องจาก นะครับ ไปทำหลายที่แล้วครับ หลายอย่างแล้ว ก็ไม่รู้จะจบยังไง ชีวิตจะไปได้แค่นี้หรอประมาณเนี้ย ก็คิดดูอยากทำรถนะครับ รถรับจ้าง ก็จาก ซึมซับจากพ่อนะครับ พ่อก็ ขับรถนะครับ ขับรถสองแถววิ่งแถวๆต่างจังหวัดนะครับ แถวๆบ้านนู่นแหละ ขับรถสองแถว ก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เมื่อตอนเด็กๆ ผมก็นั่งไปกับแกนะครับ นั่งไปก็แกก็จะพูดเรื่องรถเรื่องอะไรให้ฟังนะครับ ก็ซึมซับมาเรื่อยๆนะครับ ซึมซับ ซึมซับ รู้จุดนั้นจุดนี้นะครับ ซึมซับไปก็เกิดการรักครับ แกก็หัดรถให้นะครับ หัดรถ จริงๆก็หัดตั้งแต่นู่นแหละครับ ตั้งแต่เด็กๆนู่นแหละ นั่งไปกับพ่อก็จับพวงมาลัยแล้ว นั่ง นั่งกับพ่อ เลือกมาทำอาชีพนี้ก็มันดีนะครับ คิดว่ามันดีก็เลยลองมาทำดู ไปทำก่อสร้างก็เคยนะครับ หนักมาก ก็ทำถนนอะไรพวกนั้นก็เคยนะครับ แล้วก็งานบริษัทก็เคย แต่คิดว่ามันยังไม่ดีพอเท่าไหร่นะครับ ทำได้ไม่ดี เพราะว่าไม่ใช่งานที่เรารักนะครับ ก็งานที่ผมรักจริงๆก็คืออย่างนี้แหละครับ ขับรถนะครับ ได้ไปท่องเที่ยว ออกต่างจังหวัดนะครับ เจอคนใหม่ๆนะครับ ขนของ รักมากนะครับ อาชีพนี้ ก็คาดว่าน่าจะอยู่นานครับ อยู่อีกนาน ก็เสร็จแล้วนะครับ ขนลงที่หมู่บ้านนะครับ ที่พระรามสอง พฤกษาวิวนะครับ ก็อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เอาวางวางวางหน้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็จะมีขึ้นชั้นบนก็คือที่นอนนะครับ ขึ้นชั้นสองเข้าในห้องนะครับ ก็พร้อมที่จะกลับแล้วครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็ยังว่างนะครับ ไม่มีงาน ส่วน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ แล้วก็วันที่สี่ ยี่สิบ อะไรนู่นแหละครับ มีงานอีกที เดี๋ยวก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ งานก็ไม่รู้จะไปทำงานอะไรแล้วครับ ผมชอบงานนี้แหละ อยู่อีกนานนะครับ อาจจะได้เจอกันเรื่อยๆนะครับผม รักมาก ซึมซับจากพ่อ พ่อก็สอนทุกอย่างนะครับ สอนขับรถ สอน สอน สอนขับจราจรอะไรพวก พวกนี้ ก็มีปีสองปีนี่แหละครับ แกพาไปทำใบขับขี่ แล้วก็ออกรถให้นะครับ ก็มาทำกับพี่ชาย ขับรถ ก็นี่แหละครับ คือสาเหตุที่ทำไมผมเลือกที่จะมาทำอาชีพนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ